มีปัญหาเรื่องการแต่งตัวแล้วไม่มีความสุขกับการแต่งตัว แล้วครูเคทรู้เลยว่า เรื่องนี้สามารถพัฒนากันได้ ไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณแต่งได้สไตล์แบบนี้ แล้วอนาคตคุณจะพัฒนาขึ้นต่อไม่ได้ ไม่ใช่นะ คุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในสไตล์ของคุณเอง คุณไม่มีทางที่จะอำพรางรูปร่างตัวเองได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจรูปร่างตัวเอง คุณรู้ไหมว่าครูเคทเป็นคนที่หุ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าครูเคทไม่เข้าใจรูปร่างตัวเองแล้วไม่มีความรู้ที่จะทำให้ตัวเองนั้นเหมือนกับอำพรางรูปร่างตัวเองให้มันดูดีมากขึ้นครูเคทก็จะเป็นคนที่แต่งตัวแล้วดูไม่ดีเลย บางคนสะโพก 40 เท่ากัน แต่ขยายออกด้านข้าง แต่บางคนสะโพก 40 ขยายออกด้านหลัง เข้าใจไหม อย่างครูเคทดูอย่างเงี้ย เหมือนเอวเล็ก จริงๆ หุ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอว 27 นะ เอว 27 สะโพก 36 self awareness ครูเคทคือครูเคทตระหนักว่าตรงเนี้ยของครูเคทอะถ้าไม่ได้รับ การอำพรางเวลาแต่งตัว อย่างเช่นใส่กางเกงขาเดฟตรงๆ ขาเดฟรัดๆ รูปร่างครูเคทก็จะดูไม่มี มิติ การที่คุณจะรูปร่างดี คุณจะต้องปกปิด อันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆ จริงๆ แล้วการที่คุณจะรูปร่างดี คุณจะต้อง add volume ด้วยเนื้อผ้าหรือสีของเสื้อผ้าเดี๋ยวค่อยๆไปนะ พอคุณเข้าใจคอนเซปต์นี้ปุ๊บเนี่ย เวลาที่คุณแบบคุณบอกว่าครูเคทไม่มีงบประมาณซื้อเสื้อผ้าแพงๆ คุณไม่ต้องกังวล ทุกอย่างมันอยู่ในนี้ของคุณ คุณเดินเข้าช็อปมือสอง เข้าร้านขายของมือสอง คุณก็สามารถเจอเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตัวคุณได้ ใครสะโพกเล็กก้นเล็ก วิธีการของคุณคือ คุณต้อง add volume ด้วยเนื้อผ้า กับสี สีที่อ่อนลง หรือจะเป็นเพิ่ม volume ด้วย pattern ที่มันทำให้ข้างช่วงล่างของคุณนั้นมันดูขยายใหญ่ แต่คุณฟังตรงนี้ให้ดีนะ อย่าคิดแค่ข้างล่าง เหมือนการวาดรูป คุณจะทำภาพวาดรูปหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แปลว่าคุณจะต้อง ทำตรงที่ เด่นอย่างเดียวให้สวย คุณจะวาดพระอาทิตย์ภูเขาแค่นั้น แล้วไอ้ตรงอื่น แม่น้ำหาดทราย ท้องฟ้า คุณไม่ทำมันไม่ใช่เหมือนเพลงโหท่อนฮุกเนี่ยเป็นท่อนที่เด่น คุณก็ไปทำเล่นดนตรีภาคเอท่อนนี้ให้ไปไพเราะ แต่ท่อนอื่นที่มันไม่ได้มีความโดดเด่น หรือเป็นเสียงคอรัส หรือเป็นอะไรที่เป็น sound ที่มันเป็น background คุณไม่สนใจมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวคุณต้องดูหัวจรดเท้าถ้าสมมติครูเคทวันนี้ครูเคทใส่แค่นี้ใช่ไหมสีน้ำเงินกับสีขาว สวยมากครูเคทใส่กับสีขาวครูเคทว่าถ้าครูเคทแบบใส่แค่นี้มันโอเคแล้ว แต่พอครูเคทใส่ blazer ครูเคทมีความรู้สึกว่า มันมี volume แล้วก็ มันดู ปิดช่วงลายเอวของครูเคท ช่วงลายเอวของครูเคทหายไปครูเคทก็เลยเอาเข็มขัดมาใส่ทุกคนดู ว่ามัน before after มันแตกต่างกันมาก เห็นไหม ครูเคทใช้วิธีการ พับแขน สองทบก็ได้สามทบก็ได้ มันดู มี detail ทุกอย่างขึ้นมา คุณจะต้องรู้จักหุ่นตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรูปร่างแบบไหน คุณสามารถใส่สีขาวได้ อย่าคิดว่าฉันดำฉันใส่สีขาวไม่ได้ ฉัน เป็นหุ่นลูกแพรใส่สีขาวไม่ได้ไม่จริงเลย